มาจ้า นี่ได้ไส้กรอกใหม่มา เห็นเขาว่ากินแล้วน้ำพุ่งน้ำกระฉูดเลย ลองกัดดูนะ <laughs> แต่นี่เวฟมาสักพักนึงแล้วค่ะ ไม่รู้น้ำยังจะกระฉูดปะ ไส้กรอกน้ำซุปซอสบลูดัก ไส้กรอกน้ำซุปซอสบลูดัก ลองชิมเลยนะ <laughs> นี่ ไม่ร้อนเลย น้ำกระฉูดปะ ไม่ร้อน ไม่กระฉูด เขาบอกว่าเผ็ด น้ำข้างใน <laughs> ยอม ยอม กระเด็นหนังห้อง อร่อย อร่อยดี ถ้าหากน้ำกระเด็น กัดน้ำไม่กระเด็น ร้อนๆ ต้องใส่น้ำซุปกระเด็นแล้วนี่ อันนี้ไม่ร้อนนะ เวฟมาสักพักอะ น้ำแตกในปาก เผ็ด อร่อย ถ้ามีผักแกล้มอร่อยอันนี้ มันไม่ร้อนเลย น้ำเลยไม่ค่อยกระเด็น <laughs> อร่อยค่ะ ลองไปหาดูค่ะ ของกินเล่นในเซเว่น ของใหม่ ไส้กรอกน้ำซุปซอสบลูดัก อร่อย ดู เมื่อกี้น้ำกระเด็นเข้าไปเอง <laughs> ลองไปหามาดูค่ะ อร่อยดี เผ็ดไม่มาก เด็กเล็กกินไม่ได้ แต่ถ้าเด็ก ป.3 ป.4 ขึ้นไปอะกินได้ค่ะ มีรสชาติเผ็ด แต่ไม่มาก อร่อยดี หอมๆ น้ำซอสหอม จ้ะ